สวัสดีครับพบกับช่อง OK man tnt อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็มีฟิกเกอร์สาวๆนะครับมารีวิวสองตัวนี้ ซึ่งผมก็ไม่รู้ชื่อเหมือนกันนะครับ ได้สั่งมาจาก lazada นะ เรามาดูกล่องแรกกันเลยแล้วกัน เรามาดูรอบกล่องกันเลยครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ชื่อของน้องเหมือนกันนะ ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับผม อันนี้ผมก็ได้มาในราคาสองร้อยหกสิบนะ ถือว่าถูกนะ ถูกมากนะครับผม นี่ผมซื้อช่วงอ่าวันลดราคาของ lazada นะ มาแกะกล่องกันเลย ก็จะเป็นการห่อแบบกล่องแบบนี้มานะครับ เข้าไป นี่ก็จะเป็นในส่วนของฐานนะครับ ก็จะเป็นสีขาวเลยนะ ข้างล่างก็ไม่มีอะไรนะครับผม เพราะเป็นงานจีนนะ มาดูตัวฟิกเกอร์ครับ ก็จะห่อมาใส่ถุงแบบนี้มานะครับผม เออ มาดูรายละเอียดกันเลย รายละเอียดก็ ค่อนข้างดีนะ เนี่ย ค่อนข้างสวยนะครับผม เดี๋ยวซูมกล้องก่อน นี่ดูหน้าครับ หน้าก็ น่ารักนะ ใครรู้จักชื่อก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผม ผมก็ไม่เคยดูเหมือนกันนะ แต่ว่าผมเห็น ใส่ชุดนี่นะ ยูกาตะเนี่ยผมก็เลยสนใจก็เลยซื้อมาเลย ซึ่งมันถูกด้วยแหละ นี่ รายละเอียดของเท้าจะเป็นประมาณนี้ ก็เอามาใส่กับฐานดูครับ อืม โหทำไมมันแน่นอย่างวะ โอ้โหยัดไม่เข้าครับผม เดี๋ยวไปขอไปยัดก่อน เรามาดูรอบตัวของกันเลยครับผม ค่อนข้างสวยนะ ชุดยูกาตะนะครับผม เรามาดูตัวต่อไปกันเลย สำหรับตัวนี้ก็ผมก็ไม่รู้ชื่อเหมือนกันนะ กล่องก็สภาพขาดตามที่เห็นครับ ค่อนข้างใหญ่นะกล่องนะ เรามาแกะกันเลย กล่องขาดมากนะครับผม อืม กรีดเข้าไป เปิด อ่า ก็จะห่อมาในซีนแบบนี้นะครับ ส่วนของฐานก็จะเป็น ประมาณนี้นะ นี่ชื่อก็อ่านเอานะครับผม แล้วก็ เปิดออกมาแบบนี้นะครับผม อู้ค่อนข้างสวยมากตัวนี้ ปิดกล่องครับ เราดูรายละเอียดของหน้าตากันครับ อันนี้ก็จะออกไปทางสาวเอวนะ หูยาวนะครับผม นี่ เฮ้ย งานดีเกินคาดนะครับผมว่าเนี่ย อันนี้ผมได้มาตัวละสามร้อยนะ สามร้อยกว่าๆนี่แหละ สามร้อยยี่สิบเท่าไหร่เนี่ยจำไม่ได้ละ แต่ซื้อมาพร้อมกันนะครับ ร้านเดียวกัน เฮ้ย สวยอ่ะตัวเนี้ย โอ้โห สวยครับ รู้สึกว่ากระโปรงนี้จะถอดได้เลยนะ เดี๋ยวดูก่อน ถอดตรงไหน ต้องถอดขาหรือเปล่าวะ ลองก่อน โอ้ ไม่กล้าถอดครับ <laughs> ไม่กล้าถอดนะ นี่ โอ้ ขาปั้นออกมาเรียวมากครับผม นี่ โอ้ย มีรอยเลอะนะ เจอเลอะแล้วครับผมเนี่ย ตรงเนี้ย เห็นเปล่า เนี่ยครับผม ดำๆนะ เนี่ย น่าจะไม่เห็น ไม่เป็นไรครับ ผมสามารถทำสีเองได้ ผมสบายอยู่แล้ว นี่ ตรงหัวก็จะเป็นแบบนี้ ค่อนข้างสวยนะ ตรงผมก็จะเป็นประมาณนี้ครับ โอ้ ดูตรงรายละเอียดหน้าท้องนะ โอ้โห เห็นยันซี่โครงครับดู <laughs> โคตรละเอียดน่ะ แต่ว่านมไม่ค่อยมีนะ <laughs> นมเล็กนะครับผม ตานี่สวยนะ แล้วก็ใส่ถุงมือครึ่งหนึ่ง เอามาประกอบฐานเลย ผมก็มีการไล่ระดับนะครับ ใสๆนะ เป็นอันนี้นะ ยาง พี วี ซี ใสนะครับผม น้ำเงินไปดำนะ มาต่อใส่กับฐานครับ เออ โอ้ เข้าล็อกพอดีครับตัวนี้ เข้าล็อกพอดีนะ ค่อนข้างตัวใหญ่นะครับผมตัวเนี้ย หมุนรอบตัวก่อน คือสวยนะ ถ้าคนไม่มีเงินนะครับผมก็สามารถจัดได้นะ ตัวนี้ก็ถ้างานแท้ผมไปเจอมาประมาณ สามพัน กว่าเลยนะ สามพัน กว่าๆนี่แหละ สามพัน สี่พัน นี่แหละ เอาเรามาเอาตัวนั้นยืนคู่กันดูนะ ก็เสียงอาจจะแปลกๆนะครับ เพราะว่าผมเป็นหวัดนะ <laughs> อ่ะ คนละไซส์กันเลยนะครับผม เราวัดความสูงกันดีกว่า ความสูงสำหรับตัวฝั่งขวามือนะ ประมาณ ยี่สิบสาม เซนนะครับผม วัดจากไอ้นี่เลยนะ ตรงฐานเลยนะ ตัวนี้ก็ ประมาณ สิบแปด เซนครึ่งนะครับผม ไม่ถึง สิบเก้า นะ ส่วนกล่องก็ยับนะครับผม ใครที่จะสั่งก็ทำใจนะ ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องผมเลยนะ พรุ่งนี้ก็มีรีวิวต่อนะครับผม รอติดตามชมได้ บ๊ายบาย เฮโย